เตรียมพบกับรายการที่คุณผู้หญิงต้องดูและคุณผู้ชายควรรู้เพื่อไม่ตกเทรนด์ ใน Gossip Social รายการที่เป็นมากกว่าการบอกเล่าข่าวสารในโลกโซเชียล พร้อมจับทุกประเด็นร้อนในโลกโซเชียลมาอัปเดตให้คุณ เรื่องไหนอินและฟินเวอร์ในรอบสัปดาห์ใน In Trend พร้อมข้อมูลโปรโมชั่นดีๆ ที่ไม่ควรพลาด งานไหนลด แลก แจก แถม เรารายงานคุณก่อนใคร ถ้าคุณต้องการรู้ลึกรู้ทันโลกโซเชียลแบบไม่ตกเทรนด์ต้อง Gossip Social คุณสามารถติดตามรายการได้ที่ช่อง Cat Channel ทุกวันอาทิตย์เวลา 12:30 น.ถึง 13 น.
ครับกลับมาพบกับช่วง Catch Business นะครับเป็นช่วงที่ 3 ของรายการนะครับจะเป็นช่วงที่เรานำเทคโนโลยีเกี่ยวกับธุรกิจนะครับมาตอบโจทย์กับท่านผู้ชมนะครับซึ่งผมไม่ได้มาคนเดียวครับแน่นอนครับมาพร้อมกับบก.โป้ครับ
ครับสวัสดีครับ
เอ๊ะแต่วันนี้บก.โป้ไม่ได้มาคนเดียวใช่ไหมครับ
ครับผมก็วันนี้นะครับนอกจากผมมาดำเนินรายการในรายการ Cat Fight Team วันนี้ผมก็พาพิธีกรอีกท่านหนึ่งนะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นบรรณาธิการของทางนิตยสาร eWorld นะครับก็คือคุณจักรกิจนพคุณหรือคุณเพชรนั่นเองนะครับ
พี่เพชรสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แน่นอนครับท่านผู้ชมคงอยากจะทราบครับนิตยสารของ eWorld เนี่ย นะตอบโจทย์กับกลุ่มธุรกิจอะไรบ้างครับ
โดยแนวครับนิตยสาร eWorld ของเรานะครับจะมุ่งเน้นไปที่การนำ IT ไปประยุกต์ใช้กับธุรกิจครับทั้งในแง่ของการเพิ่มประสิทธิภาพช่วยลดต้นทุน แล้วก็เพิ่มผลกำไรให้กับธุรกิจนะครับ
ซึ่งแน่นอนครับทางส่วนของท่านผู้ชมนะครับจะเห็นว่านิตยสารที่ตอบโจทย์กับกลุ่มธุรกิจ SME SMB นะครับก็จะเป็นนิตยสาร eWorld นะครับซึ่งวันนี้ทางพี่เพชรเนี่ยจะเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของซอฟต์แวร์หรือโซลูชันต่างๆนะค
อืม
ครับผม
รับเราก็เลยพยายามจะนำเทคโนโลยีพวกนี้มาตอบโจทย์ทางท่านผู้ชมนะครับ
วันนี้นะครับก๊อฟไม่ทราบว่าเราจะคุยเรื่องของเทคโนโลยีอะไรดีบ้างฮะ
ก็แน่นอนครับ
ครับ
ช่วงนี้แน่นอนปลายฝน
อืม
ต้นหนาว
อืม
ต้นหนาวแล้วครับพี่แล้วก็ต้องบอกว่าหลายคนนะครับต้องการไปเที่ยว
ครับ
ใช่
แน่นอนก่อนไปเที่ยวเราต้องวางแผนถูกไหมครับพี่
ใช่แล้วครับ
สิ่งหนึ่งที่เราวางแผนโดยส่วนมากนอกจากสถานที่เที่ยวก็คือโรงแรมธุรกิจโรงแรม
อืมถูกต้องครับ
ใช่ครับ
นะครับก็เลยอยากจะถามพี่ทั้งสองท่านนะครับว่า
ครับ
มุมมองหรือเทคโนโลยีเกี่ยวกับโรงแรม
อืม
นะครับวันนี้มีอะไรมานำเสนอบ้าง
ครับประเทศไทยเป็นประเทศท่องเที่ยวแล้วก็เต็มไปด้วยการแข่งขันมากมายธุรกิจโรงแรมก็เช่นกันนะครับ ก็มีการแข่งขันมากมายทั้งกันทั้งธุรกิจโรงแรมทั้งของคนไทยเองและก็ของต่างชาติที่เข้ามาทำธุรกิจในเมืองไทยด้วย
ครับ
ซึ่งเราการแข่งขันในธุรกิจโรงแรมมันก็ ทั้งในแง่ของการตกแต่งสถานที่การเลือกทำเลที่ตั้งและส่วนสำคัญอีกสิ่งหนึ่งที่ยังที่ขาดไม่ได้นะครับก็คือการนำไอทีมาประยุกต์ใช้ในเชิงธุรกิจนะครับผม
ครับ
ก็ในส่วนของเอา IT เข้าไปประยุกต์ใช้เนี่ยนะครับ
อืม
จะเห็นว่ามีการวัดระดับดาวถูกไหม
ใช่
ทั้งจะบอกว่าโรงแรมนี่5ดาว3ดาวต้องบอกมีเครื่องอำนวยความสะดวก
ครับ
นะครับเราต้องบอกว่าเทคโนโลยีอะไรที่ถ้าเราพูดถึงใจลูกค้าละเราว่าจะดึงใจลูกค้าเข้ามาให้มาตอบโจทย์ลูกค้า
อืม ครับ
นะครับทางพี่เพชรมี solution ไหนบ้างไหมครับที่แบบว่าเจ้าของโรงแรมเนี่ยดูรายการเราอยู่จะแนะนำไปประยุกต์ใช้
ก็เริ่มแรกสิ่งที่คนมองกันเลยว่าถ้าเกิดเข้าไปโรงแรมสักที่หนึ่งเนี่ยปัจจุบันเนี่ยคนกำลังมองหาอะไร สิ่งที่เราเข้าไปโรงแรมครั้งแรกคือเราเปิดมือถือก่อน
ครับผม
เช็คดูเลยว่าเอ๊ะมี Wi-Fi ให้ใช้เปล่า
ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่ครับ
ถ้ามีก็โอเค ส่วนใหญ่ก็คือณปัจจุบันเองผู้ประกอบการโรงแรมส่วนใหญ่เนี่ยจะเปิดให้ผู้เข้าพักเนี่ยใช้ Wi-Fi ได้ฟรีโดยไม่มีค่าใช้จ่าย
อืม
ก็คืออันนี้จะเป็นสิ่งแรกเลยที่คนกำลังมองกันลองคิดดูครับทั้งสองท่าน ถ้าเกิดเราไปถึงเสร็จแล้ว เอ๊ะโรงแรมไม่มี Wi-Fi จะทำยังไง ไปหาโรงแรมใหม่ดีไหม
อีกอันหนึ่งก็คือถ้าพูดถึง Wi-Fi แล้ว
ครับ
ผมก็เคยเจอในส่วนของบางโรงแรมนะครับพอเราไปเข้าปุ๊บเนี่ยก็จะมีเป็นผู้ให้บริการ
ฮะ
ครับ
โอเปอเรเตอร์ต่างๆเป็นผู้ดูแลให้
ครับ
นะครับเราก็ต้องไป ซื้อคูปองบ้างนะครับหรือไปในส่วนของการ
ใช่ครับ
login บ้าง
ครับ
แต่ถ้าเกิดเราพูดถึง Wi-Fi สำหรับโรงแรมระดับเรียกว่าระดับสูงหน่อยระดับใหญ่หน่อยมันมีเทคโนโลยี solution อะไรที่จะตอบโจทย์มากกว่านั้นหรือเปล่า
ครับ
ก็จริงๆในแง่ของตัว Wi-Fi หรือการให้บริการเครือข่ายไร้สายในโรงแรมเองนะครับนอกเหนือจากในแง่ของความง่ายและความมีเสถียรภาพในการเชื่อมต่อแล้วเนี่ยอีกสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้คือในแง่ของความปลอดภัย
อืม
อืม
เพราะว่าโรงแรมอย่างโรงแรมเอง3ดาวเองหรือ5ดาวเองเนี่ย
ครับ
คนที่เข้าพักเองก็อาจจะมีทั้ง คนที่เป็นนักท่องเที่ยว
ครับผม
ครับ
และคนที่มาทำธุรกิจ
อืมนักธุรกิจทั่วไป
อ่าฮะ
ซึ่ง
ด้วย
สิ่งหนึ่งที่เขากังวลก็คือข้อมูลทางธุรกิจที่เขาติดต่อกับสำนักงานใหญ่ที่ต่างประเทศเนี่ยจะต้องไม่รั่วไหลออกไปสู่ภายนอก
ครับ
อืม
ลองคิดดูนะครับว่าสมมติว่าเราเข้าพักในโรงแรมเนี่ยแล้วก็มีแฮกเกอร์สักคนหนึ่งเนี่ยเอาโน้ตบุ๊กขึ้นมาตัวหนึ่ง
อืม อืม
แล้วก็ติดตั้งซอฟต์แวร์เพื่อจำลองโน้ตบุ๊กของเขาเนี่ยให้เป็นเครือข่ายไร้สายจำลองปลอมๆของโรงแรมขึ้นมาสักชุดหนึ่งแล้วหลอกให้แขกที่เป็นนักธุรกิจเนี่ยเข้ามาเชื่อมต่อแล้วก็กรอกข้อมูลหรือดักข้อมูลต่างๆที่เขาส่งออกข้างนอกเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น
อืม
อืม
อย่างแรกคือตัวนักธุรกิจเสียหายข้อมูลสูญเสียไป
ครับผม
ครับ
อย่างที่สองคือโรงแรมเสียชื่อ อย่างที่สามคือแน่นอนประเทศไทยเนี่ยเสียชื่อเหมือนกันว่าเอ๊ะเขาพักโรงแรม5ดาวแล้ว
ทำไมโดนแฮ็ก
ใช้ไวเลสดันโดนแฮ็กไปได้
อ๋อ
ซึ่ง ความปลอดภัยเนี่ยเป็นสิ่งที่ผู้ประกอบการต้องคำนึงถึงอย่างมากเลยครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับนอกจากนี้มีการป้องกันยังมากกว่านั้นไหมครับคือสามารถกำหนดได้ไหมว่าถ้าเกิดสมมติเกิดเจอ access point แปลกๆหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราสามารถจัดการเขาได้หรือเปล่า
ก็อันนั้นเป็นปัญหาที่โรงแรมสามารถเจอได้นะครับทางแก้ไขก็คือ สำหรับโรงแรมที่ติดตั้ง solution หรือว่าระบบเครือข่ายไร้สายระดับองค์กรเนี่ยที่มีความสามารถสูงๆเนี่ย
ครับ
เขาจะมีฟังก์ชันที่เรียกว่าการ detect rogue access point หรือว่า access point เถื่อนเนี่ยเมื่อระบบ Wi-Fi สามารถตรวจเจอแล้วว่า detect ไอ้ตัว access point เถื่อนเนี่ยมันอยู่จุดไหนของโรงแรม
ครับผม
นอกเหนือจากการให้รปภเข้าไปจัดการกับคนที่ปล่อย access point เถื่อนนั้นเนี่ยตัว access point ที่อยู่ใกล้เคียงกันของโรงแรมเนี่ยมันสามารถส่งสัญญาณเพื่อไปหยุดการทำงานของ access point เถื่อนตัวนั้นได้ด้วย
โอ้โห
เป็นการป้องกัน แบบทันทีทันใดครับ เมื่อเจอปุ๊บจัดการปั๊บเลยแล้วจากนั้นค่อยเอารปภเนี่ยเข้าไปตามหาเจ้าของ
อ่า
access point เถื่อนนั้นอีกทีหนึ่ง
ครับ
โอ้เยี่ยมมากเลยครับจริง
อันนี้เป็นฟังก์ชันที่ ระบบเครือข่ายระดับ Enterprise จะมีกันครับ
ๆแสดงว่าโรงแรมหลายๆโรงแรมเนี่ยควรจะต้องมีฟังก์ชันนี้แล้วล่ะ
ใช่ครับ
เพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าไปพักอย่างเช่นเรื่องคาโดนแฮ็กอะไรพวกนี้ก็มีเหมือนกันใช่ไหม
เยอะครับเยอะ
อ่าฮะ แล้วในส่วนของความปลอดภัยหลังบ้านล่ะครับพี่โป้
ครับ
ถ้าเราพูดถึงหลังบ้านแล้วเราพูดถึงในระบบของโรงแรมแล้วเรื่องความปลอดภัยมีอะไรที่ต้องเสริมบ้างไหมครับในระบบโรงแรม
ครับ ครับ คืออย่างนี้ครับเวลาเราไปเข้าพักโรงแรมโรงแรมให้เปรียบเสมือนเป็นองค์กรหนึ่งเป็นบริษัทบริษัทหนึ่งก็ได้นะครับมันจำเป็นจะต้องมีระบบความปลอดภัย
ครับผม ครับผม
นะครับในส่วนของการจัดการเรื่องของซอฟต์แวร์ไอตัว Access Point ที่เป็นตัวเถื่อนก็เป็นตัว คล้ายๆกับฟีเจอร์หนึ่งนะครับแต่ว่าสิ่งสำคัญก็จะต้องมีระบบอุปกรณ์ความปลอดภัยเนี่ยเพื่อป้องกันให้กับพนักงานของโรงแรมด้วย
ฮะ อือหือ
ผู้บริหารของโรงแรมอย่างเช่นเราจะต้องมีติดตั้ง firewall
ครับผม
นะครับติดตั้ง IPS ติดตั้ง IDS หรือไม่ก็พวก Data Leak Protection ป้องกันการรั่วไหลของข้อมูล
อือหือ
พวกนี้จะเป็นอุปกรณ์ที่ติดอยู่ในห้องเซิร์ฟเวอร์ต่างๆนะครับช่วยในการป้องกันข้อมูลไม่ให้รั่วไหลออกไปจากองค์กรหรือว่าออกจากโรงแรมนี้เองนะครับ
อ๋อ นะครับซึ่งบางโรงแรมตอนนี้เจ้าของธุรกิจบางท่านก็ยังอาจจะไม่ได้สนใจไม่ได้ใส่ใจมาก
ครับ
ครับ
อันนี้ต้องแนะนำนะครับว่ามันเป็นจุดเด่นนะครับแล้วก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้นะครับอีกอันนึงครับในส่วนของ
อืม ครับ ครับ
การอำนวยความสะดวกล่ะพี่
ครับ
ครับผม
ถ้านอกจากในส่วนของ Wi-Fi แล้ว
ครับ
มีอะไรบ้างไหมครับที่มันแปลกๆใหม่ๆคือเทรนด์2014นะควรจะมีแล้ว
ครับ
อืม
ก็จริงๆมันอาจจะมีเทรนด์หนึ่งที่กำลังค่อนข้างมาแรงเลยทีเดียวก็คือ การนำ NFC หรือว่าเทคโนโลยีที่เรียกว่า Near Field Communication มาประยุกต์ใช้ในธุรกิจโรงแรม
อืม
จะมีโรงแรมเอลอฟสุขุมวิทนะครับเป็นโรงแรมแรกของประเทศไทยนะครับที่นำเทคโนโลยี NFC มาประยุกต์ใช้เพื่อให้บริการแขกผู้เข้าพักครับ
อืม
เขามาประยุกต์ใช้ยังไงนะครับก็คือ เวลาเข้าเช็คอินโรงแรมเนี่ยเจ้าหน้าที่ประจำเคาน์เตอร์เนี่ยจะมอบโทรศัพท์มือถือให้ยืมมา
อืม
โอ้โหนึกว่าจะได้ฟรีมันกำลังจะไปเลย
เออ
ถ้าฟรีผมคงไปมั่ง <laughs> ก็คือโทรศัพท์เครื่องนี้จะติดตั้ง
ครับ
ชิป NFC แล้วก็แอปพลิเคชันที่เรียกว่า Finky
อืม
แอปพลิเคชันตัวนี้เนี่ยจะทำหน้าที่เปลี่ยนโทรศัพท์มือถือเนี่ยให้กลายเป็นบัต รสมาร์ทการ์ดของโรงแรมก็คือสามารถใช้เพื่อแตะประตูเพื่อเข้าห้องพักแตะ
สมาร์ทการ์ดเอา ครับ
อืม
ลิฟต์เพื่อกดลิฟต์ไปชั้นที่ต้องการ หรือว่าที่พิเศษกว่านั้นก็คือ Finky เนี่ยสามารถใช้ควบคุมรีโมทคอนโทรลทำหน้าที่แทนรีโมทคอนโทรลทีวีในห้องพักก็ได้ หรือจะควบคุมระบบแสง ควบคุม air condition ในห้องพักก็ได้เหมือนกัน
ดีนะพี่เ
เจ๋งไหมครับ
เยี่ยมเลย
จ๋งเจ๋งครับผมว่าเจ๋งดีผมว่าน่าสนใจมาก
ใช่ครับ ครับ
ครับ
เพราะว่าหนึ่งผมว่าประสบการณ์ของตัวเองก็คือเวลาเราไปว่ายน้ำ
เออ
ไปว่ายน้ำเสร็จเราก็ไม่พกกระเป๋าตังค์ไปหรอก
ครับ
ครับ
เพราะเรากลัวกระเป๋าตังค์หาย
ใช่ครับ
แต่เราพกสมาร์ทโฟนแน่นอน
ครับ เอาไว้
อืม
นะครับเพราะไปถ่ายรูป
ถ่ายรูป
ไม่กลัวหายไหม
สาว
ไม่กลัวหายด้วย
ครับ
นะครับและยิ่งสมาร์ทโฟนของโรงแรม
ของโรงแรมด้วยหายก็ช่างไป
ครับ
หายก็สามารถดิสได้ไง
เออ
ตามหาได้ผมว่าน่าจะส่วนหนึ่งนะครับ
ครับผม
ครับ
แล้วก็จ่ายเงินได้ด้วยถูกไหมฮะ
ใช่ครับผม
อืม
เออแบบว่าเราว่ายน้ำเสร็จเหนื่อยๆแล้ว
เข้าโรงแรม
ครับ
จะเลี้ยงสาวก็ไปแตะซื้อเลยนะ
ก็ซื้อไปแตะ ก็ไอเทคโนโลยี NFC เนี่ยมันเหมือนกับเป็นการต่อยอดในการสร้างระบบ e-wallet
ครับผม
นะครับก็คือเป็นกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์
อืม
ต่อไปในอนาคตเราก็คงไม่ต้องพกละเรื่องของกระเป๋าตังค์เรื่องของบัตรเครดิตอะไรเงี้ยทุกอย่างไปอยู่บนตัวแท็บเล็ตหรือไม่ก็ตัวสมาร์ทโฟนไปเลย
อ่าฮะ
ใช่ครับผม
นะครับเพื่อสามารถจะตัดบัตรตัดเครดิตอะไรไปได้เลย
เอาละครับมาต่ออีกนิดนึงครับก็ในส่วนของเมื่อกี้เราคุยถึงในเรื่องของหนึ่งการตอบรับลูกค้าละ
ครับ
ครับผม
หลังบ้านแหละพี่
อืม
ซอฟต์แวร์อะไรที่ช่วยจัดการหลังบ้านได้บ้าง
ครับ
ธุรกิจโรงแรมก็คือซอฟต์แวร์ที่จำเป็นอย่างมากกับธุรกิจโรงแรมก็คือธุรกิจโรงแรมเนี่ยเขาจะมีกลุ่มซอฟต์แวร์ที่จะมาใช้งานเขาเรียกชื่อย่อๆว่า PMS
ครับ
อืมครับ
ตัวเต็มๆคำเรียกเต็มๆก็คือ Property Management System
อืม
ซึ่งเป็นเสมือนหัวใจการทำงานของโรงแรมก็คือซอฟต์แวร์ตัวนี้จะ
อืม
ทำหน้าที่ควบคุมระบบงานหลังบ้านทุกอย่างของโรงแรมไม่ว่าจะเป็นระบบบัญชี
ครับ
ระบบการจองห้องพัก
ครับผม
ระบบการให้บริการโทรศัพท์
อืม
ซึ่งซอฟต์แวร์ตัวนี้มันสามารถลิงก์เข้าไปกับระบบการเปิดล็อกประตูหรือระบบควบคุมไฟฟ้าภายใน
อืม
ครับ
โรงแรมก็ได้ด้วยเหมือนกัน
อันนี้คุณเพชรครับถามนิดนึง
ครับ
มันเป็นซอฟต์แวร์ของคนไทยหรือคนต่างชาติครับ
ก็มีทั้งสองฝั่งครับถ้าเกิดเป็นโรงแรมที่มาจากต่างชาติเขาก็จะนำซอฟต์แวร์จากต่างชาติเข้ามาใช้งานแต่
พอเขาซื้อลิขสิทธิ์มา
ใช่ครับผมแต่ว่าสำหรับคนไทยเองเนี่ยเป็นที่น่าภูมิใจว่าซอฟต์แวร์ไทยเนี่ยก็มีความสามารถเป็นที่ยอมรับของต่างชาติเหมือนกัน
ของเราก็ผลิตได้เอง
ใช่ครับซอฟต์แวร์ของเราที่มีที่นิยมใช้กันแล้วก็เป็นที่ยอมรับในระดับโลกของเรามีชื่อว่า
ดีไหมครับดีไหมครับ
Comanche
อืม
อืม
เป็นซอฟต์แวร์ที่สามารถเป็นซอฟต์แวร์ที่ออกแบบและพัฒนาโดยคนไทยเอง
อ๋อฮะ
โอ้
จะยกตัวอย่างให้อย่างโรงแรมเซ็นทาร่า
ครับ
อ่าฮะ
เครือใหญ่เนี่ยโรงแรม100 กว่าโรงก็คือเขาเปลี่ยนจากซอฟต์แวร์ PMS ของต่างประเทศเนี่ยมาเป็นซอฟต์แวร์ไทย
เป็น Comanche ตัวนี้เหรอฮะโอ้โห
ใช่เพราะมันสามารถเข้ากับรูปแบบการทำงานเขาได้ดีกว่าซอฟต์แวร์ต่างประเทศ
ครับผมว่าการใช้ซอฟต์แวร์ที่เป็นไทยก็ดีอย่างหนึ่งนะครับคุณผู้ชมแล้วก็คุณก๊อฟแล้วก็คุณเพชรคือหนึ่งมันเป็น
ครับผม
localize นะครับแล้วก็เป็นภาษาไทย
ใช่ครับ
เวลาเมนูบางอย่างอาจต้องยอมรับบางทีภาษาอังกฤษเรายากไง
ใช่ครับ
คือหลายๆอย่างเราใช้ภาษาไทยอะไรมันง่าย config ง่ายพวกนี้นะครับ
ใช่ครับ
คือการ training หรือการฝึกสอนเนี่ยจะง่ายกว่า
ใช่
ใช่ครับพูดถึงโรงแรมหลายๆโรงแรมเนี่ยเราก็มีตัวอย่างนะครับที่นำเอาเทคโนโลยีมาอัปเดตให้กับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมนะครับได้ดูว่าเทคโนโลยีที่ใช้ในโรงแรมเนี่ยเราก็มีตัวอย่างโรงแรมจริงๆด้วยใช่ไหมครับครับ
ถูกไหมฮะ
ใช่ครับก็คือ จะมีผมมีโรงแรมเจ๋งๆอยู่หลายที่เหมือนกันในประเทศไทยที่เขานำเทคโนโลยีทางด้านไอทีไปประยุกต์ใช้อย่างโรงแรมแรกก็คืออยู่ที่จังหวัดพังงา
ครับ ครับ
เกาะยาวน้อยคุณโป้น่าจะจำได้เราเคยไปด้วยกัน
ไปด้วยกัน ครับ
ก็ไปด้วยกันเอ๊ะ
เขาไป
แต่ไม่ได้นอนห้องเดียวกันนะครับขอบอกออกตัวไว้ก่อน
อ๋อ
ครับผม
นึกว่าพามาเปิดตัวอะไรเงี้ย
อ๋อไม่ใช่ครับพอดีว่าโรงแรมเนี้ยเป็นโรงแรมที่เรียกได้ว่าโอ้โหระดับหลายดาวเลยแหละ
เออ
ใช่ครับเกิน5ดาวอีกก็คือ
เกิน5 ดาวอีกเหรอครับ
โรงแรมเนี่ยตั้งอยู่บนเกาะพังงาเกาะยาวน้อยจังหวัดพังงา
ครับผม
ครับ
เกาะยาวน้อยไกลแค่ไหนครับลองคิดดูว่าเรานั่งเรือสปีดโบ๊ทจากฝั่งจังหวัดพังงาเนี่ยไปเกาะยาวน้อยใช้เวลา40นาที
ครับ
โอ้อย่างนี้ก็ไม่มีอินเทอร์เน็ตไม่มีอะไรเลยดิพี่
โอ้โห
ผิดคาดเลยครับพอไปถึงในโรงแรมเนี่ยเขามี
ครับ
คอนเซปต์โรงแรมก็คืออยู่ใกล้ชิดธรรมชาติแต่ว่ายังสัมผัสได้ถึงเทคโนโลยี
อือ
ครับ
ก็คือในโรงแรมเนี่ยมีอินเทอร์เน็ตให้บริการมีระบบไอทีต่างๆการติดต่อสื่อสารทุกอย่างครบถ้วนเหมือนอยู่ในกรุงเทพ
หือ
ครับ
แต่สิ่งสำคัญที่เขาทำก็คือเขาแฝงไอทีไปเข้ากับธรรมชาติได้อย่างดี
ธรรมชาติได้ดี เรียกได้ว่าอย่างเช่นตัวอย่างตัว
อืม
access point เนี่ยเรามองไม่เห็นนะคือ
ใช่ครับ
อืม
มันอยู่ตามจุดต่างๆอยู่ตามมุมต่างๆแต่ว่าสัญญาณนี่สุดยอดเลย
อ๋อ
นะครับ
ใช่ครับอย่าง
ไม่น่าล่ะคอนเซปต์ถึงตรงระดับมากกว่า5ดาว
สัญญาณดี ครับ
ใช่ครับคิดดู5ดาวแค่ไหนก็ ทางเจ้าหน้าที่ทางผู้บริหารโรงแรมเล่าให้ฟังว่าเคยมีดาราระดับฮอลลีวูดหลายคนนะครับมาเหมา ห้องทั้งหมดของโรงแรมเนี่ยเพื่อจัดเลี้ยง
โอ้โห
จัดงานปาร์ตี้ในนั้นน่ะ
ในระดับใช่ครับ
ครับ
อ๋อพี่โป้สนใจจะเหมาให้ไปกับเราไหมฮะ
โอ้โหผมแค่คืนนั้นผมก็รู้สึกคือเราไปเนี่ยไปฟรีนะฮะก็เป็นไปสัมภาษณ์ไปอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ครับผม
แต่พอได้ยินราคาแล้วโอ้โหไม่กล้า
อ๋อแสดงว่าก็เหมาะกับผู้ที่ต้องการคือจุดขายเลยคือการนำเทคโนโลยีเข้าไปประยุกต์ทำให้เป็นจุดขาย
นะครับ ใช่ ใช่ครับ
นี่คือน่าสนใจมาก
อ๋อผมลืมบอกชื่อโรงแรมไป
ครับ
ครับผม
ชื่อโรงแรมว่า Six Sense Hideaway
ครับ
โอ้โห
ก็คือชื่อโรงแรมก็บอกแล้วเราหลีกหนีจากสิ่งวุ่นวายในเมืองไปสู่ธรรมชาติ
สัมพันธ์ที่
อืม
ครับ
6
สัมผัสที่หก
สัมผัสที่6
ครับ Sixth Sense สัมพันธ์ที่6
ผมคิดถึงหนังเลย
หนังเรื่องอะไรครับ
อ่ะ The Sixth Sense
Six Sense
บูธวิลลิช
ใช่
โอ้โห
อายุเท่ากันแน่ๆสามคนนี้ดูหนัง
ครับผมเกิดไม่ทันแต่ผมดูจากเว็บไซต์มา
อ๋อ
อ๋อ
ครับ
นะครับ
ครับ
ถ้าวันนี้เราพูดถึงซอฟต์แวร์ในการจัดการ
ครับ
เราต้องคำนึงถึงอะไรบ้างครับทางพี่เพชรก็จะพอแนะนำได้ไหมว่าถ้าเกิดวันนี้ผมจะเปิดโรงแรมสาขาอยากจะเอาซอฟต์แวร์มาจัดการเนี่ย
ครับ ครับ
อย่างเช่นซอฟต์แวร์ของคนไทยเนี่ยเขามีฟีเจอร์ฟังก์ชันอะไรที่เราจะนำไปใช้ก็ได้
ครับ ก็จริงๆอย่างฟังก์ชันที่จำเป็นสำหรับซอฟต์การบริหารจัดการโรงแรมก็คืออย่างฟังก์ชันในการบริหารจัดการทางด้านการเงินบัญชีการเงินและสิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้ก็คือฟังก์ชันทางด้านการตลาดซอฟต์แวร์ในกลุ่ม PMS เนี่ยจะมีความสามารถทางด้านการรวบรวมข้อมูลทางการขายการตลาดมาวิเคราะห์
อืม
เป็นลักษณะที่เรียกว่า Business Intelligence นะครับเป็นข้อมูลสำหรับผู้บริหารสำหรับการตัดสินใจต่างๆว่าเอ๊ะช่วงนี้ควรจะทำโปรโมชั่นยังไงดี ช่วงนี้เป็นช่วง low แล้วนะ
อืม
ควรอัดโปรโมชั่นเข้าไปหน่อย ช่วงนี้เป็นช่วง high ก็อาจจะลดโปรโมชั่นมาได้
อืม
เป็นการวิเคราะห์ได้เลยว่าพฤติกรรมของผู้เข้ามาพักเนี่ยเป็นแบบไหน
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับ
เป็นคำแนะนำเบื้องต้นให้กับผู้บริหารเพื่อช่วยในการตัดสินใจได้แม่นยำขึ้น
เชื่อว่านะครับท่านผู้ชมนะครับจะได้ข้อมูลดีๆนะครับแต่ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าพี่เพชรจะมาพบกับเราอย่างนี้ ทุกสัปดาห์ที่4 นะครับ
สัปดาห์นี้สิใช่ครับ
ยินดีเลยครับ
แล้วจะมี solution ดีๆอย่างเงี้ยมาอัปเดตนะครับ
ครับ ครับผม
ก็หวังว่าท่านผู้ชมนะครับจะได้ข้อมูลดีๆจากทางเรานะครับในช่วงของ Cat Business นะครับแล้วก็นำไปประยุกต์ใช้นะครับหากมีข้อสงสัยนะครับแน่นอนครับฝากเลยครับเดี๋ยวจะขึ้นในส่วนของ
Facebook ให้
Facebook นะครับแล้วก็
ครับผม
Twitter ของทั้ง3ท่านนะครับ
ครับ
แล้วก็มีอะไรไปสอบถามได้นะครับเรายินดีให้คำแนะนำตลอดนะครับข้อมูลดีๆของเราวันนี้ยังไม่หมดนะครับเราจะมีช่วงสุดท้ายของเรานะครับพี่โป้
ครับ
นั่นก็คือเป็นช่วงของการ
แค่
Cat Social
ประกวดคลิปกันหน่อย
นะครับแต่วันนี้ต้องขอบคุณพี่เพชรมากนะครับขอบคุณนะ
ครับ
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 สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
แล้วเดี๋ยวไปพบกันครับกับช่วงสุดท้ายของรายการครับช่วง Cat Social ครับ
เตรียมพบกับรายการที่คุณผู้หญิงต้องดูและคุณผู้ชายควรรู้เพื่อไม่ตกเทรนด์ ใน Gossip Social รายการที่เป็นมากกว่าการบอกเล่าข่าวสารในโลกโซเชียล พร้อมจับทุกประเด็นร้อนในโลกโซเชียลมาอัปเดตให้คุณ เรื่องไหนอินและฟินเวอร์ในรอบสัปดาห์ใน In Trend พร้อมข้อมูลโปรโมชั่นดีๆ ที่ไม่ควรพลาด งานไหนลด แลก แจก แถม เรารายงานคุณก่อนใคร ถ้าคุณต้องการรู้ลึกรู้ทันโลกโซเชียลแบบไม่ตกเทรนด์ต้อง Gossip Social คุณสามารถติดตามรายการได้ที่ช่อง Cat Channel ทุกวันอาทิตย์เวลา 12:30 น.ถึง 13 น.